สวัสดีจ้า วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินพาพี่พาน้องเด้อพี่น้องเด้อตลาดจันทร์วัน ขายผักเหมือนเดิมเลยจ้า ยายดวนจะพาพี่พาน้องไปดูเด้อ แม่ค้ามีแต่แม่ค้า
บ้านเองนี่ดิ
ฮะ
บ้านเองนี่ดิ
บ้านเองทำไมมันมีตัวใหญ่ขนาดนี้
นี่บ่อนี่มันยังไม่แห้งเลย
นี่ ในมูลนี่นะ
ครับอยู่ก็ต้นใหม่ก็บ้าน
กำละ5 บาทค่ะ ผักปลอดสารพิษ จ้ะ ได้ได้ขอบคุณค่ะ
จ้า
มีทั้งปลาสลิด
มาดูนี่จะเอาปลาไอเดีย
ได้เอาผักอะไร หอมก็มีนะ เออปลาสลิดก็มีนี่ นี่ สลิดเป็น ปลาดุกย่างเด้อพี่น้องเด้อนี่
จ้านี่ ทำใหม่ๆสดเอาไปเอาพวงมา
อะไรนี่ เออ
ทางนี้
เอามาวางตรงหน้าร้านนี่แหละเนาะ
แม่นปลาเนาะ
ปลาเนี่ย
อันไหนดีคะ อันนี้80
เออคนเหยอะหยะเหยอะหยะอยู่
นี่ค่ะ
จะเด้อนี่ ตลาดจันทร์ ปลาสลิด ผักแดง จะเด้อ
ทำเองนี่
เขาโล40 บาทเขาขายให้เขาจับคนบางขันเขาจับขาย
ทำเองเลย
เขามาทำให้ได้
ปลาสลิด
ทำเอง
คนเยอะแยะ
มาแหล่งมาทำให้6 กิโล
คนอยู่แต่ด้านใน ยายดวนอยู่ด้านนอก
เออเอาให้เลือกตัวหน่อยตัวใหญ่ๆตัวนี้ก็มี
เนาะนั่นก็ปนกันเนาะ
เออโล40คนกันตาดี
ถามด้วยนะคะ
มาเด้อมาเด้อดูเด็กๆเด้อ เด็กๆเด้อเห็นไหม เห็นเด็กๆไหม เนี่ย
ได้แล้ว
อุ้ยยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยชอบอารมณ์ดีนี่ดอกนี่
แล้วขายกันมีบ้าน
เดิน อืม
ขายดีดีมือจะไปยุดนะ
ขายกันไหลแมงวันเนาะ มากี่ตั้งแต่บ่าย3:30ยังไม่ได้ขายปลาเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้มันเป็นไอ้ทุกคนมัน
เอ้ยกับพี่น้องเอ้ยคือกันนะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องปลาลุงเอ้ยมาอุดหนุนกันเด้อไหลกันแมงวันมือกันไม่ยึดจักที
จะมาไม่ยึดมือเลยมา
ปลาถอนเด้อปลาถอนใหญ่
พี่น้องบ้านเองมาเลย
บ้านเอง
ที่ไม้บ้านเอง
มามามา ข้างในก็ตะปาเนาะ
หลาเด้
ทำไมมันหลายแต่ปลายคุณยายเอ้ยวันนี้
อ
ขายไม่ได้ด้า
ขายไม่ได้ด้านี่นะนี่
เนาะ มีผู้ซื้อดาเนาะ
มันหลายก็ขายไม่ได้
ไม่มีคนซื้อ ว่า